โหตัวเบลอเลย
จะตามตัวไหนอะ เอาแล้วปลานินตัวเนี้ยแล้วของพี่ละใครซ้ำอ่ะ
ยัง
เอาลบหน่อยลบหน่อย
ตูมทำที่มันของพี่มัน เล็ก
เอาสายแล้ว
โดนไหมนะ
เอาโดนยกเลยยัง เอาช่างน้อยยิงปลานินตัวนี้ โอ้โหเท่าหัว
โอ้ ยแม่นโห คนละกระบอกเลยฮะ
โอ้ยเรียบร้อยครับปฐมฤกษ์
ตัวของผมนี่ไม่ต่ำกว่าสองอ่ะ
ปฐมฤกษ์สุดยอดครับ แรกของปืนทุกคนเลยครับ
ทุกคนฮะนี่ก็ทีแรกครับผม
แรกของปืน
ตูมดึงแล้วของพี่มันเล็ก
ไม่ใช่ ขึ้นมาแล้วหนึ่ง
แล้วช่างน้อยทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
โอ้โหนี่ฮะ วิ่งไปเอาปืนหัวหลับตับไหมครับ โอ้โหนี่ของช่างละโอ้โห มีสองแน่ๆ โอ้โหนี่ฮะไม่มีใครมาเหรอ ไม่มีใครมาใช่ไหมนี่
ดูยี่ห้อนะครับ
ดูยี่ห้อฮะนี่ของช่างละนี่ตัวแรกเลยฮะ อยู่ใต้น้ำ
ก็ไม่โดน
โอ้ยทั้ง ของอันนี้คือทีแรกของทุกคนนะฮะ
นี่
นี่ไม่มีใครมาฮะไม่มีใครมา ดูช่างละดูช่างละน่ะโอ้โห
มือปืนมองข้าม
โลกว่าฮะโลกว่า
มาสามตายสามครับ
มาสามตายสามฮะวิ่งไปเอาปืนแทบไม่ทัน
ยอดครับดูยี่ห้อนี่
ยี่ห้อเชื่อก่อน เฮ้ยไหน
หมาเป็นผู้
ใช่ปะ
เฮ้ยนี่แถบนี้ไปดูอ่ะ
ไปดูดิ ตอนนี้เรามากัน สี่คน <laughs> อันนี้ของเทวฤทธิ์เขาอันนี้ของช่างละ ใต้น้ำ กดเขาให้บับก็ให้ สามฮะ ขึ้นก่อนเลยตุ้ม
เฮ้ยผมจะไล่ฟ้า
เพราะว่าไอ้ ตรงนั้นนะผมเห็นสองที่ผมกดลงไปเมื่อกี้ สองตัวของผมตอนน้อย
เขาง่วงกับมึงนี้
เขาง่วงเขายังไม่ตื่น
เรายังไม่ตื่น
ตัวน้อยทำไมเข้าไปอย่างนี้ล่ะเก็บไว้หน่อยดิ
อ้าวเฮ้ยโอ้โหใส่ แยกนึกว่าไม่โดนเนี่ยแป้วครับเฉยๆ
เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะนะตัวน้อยเอาออกให้หน่อยจากเลยเนี่ย
ไล่ไปก่อนลุย
ไล่ไปก่อน
นี่ ไง
ทีแรกเลยนะฮะทีแรกของทุกคนเลยนะครับโอ้ฟุกชิบหายเลย
น้องน้อยสารยา น้องน้อย
<laughs> น้องน้อยสารยา
แหมพอสนิทกันน้องน้อยเลยนะฮะ สนิทกันน้องน้อยเลย
วันนี้คนไม่มีฮะเรามากันสี่คนก็นัดกับช่างต้องด้วย อันนี้ก็บังเทก็ทีแรกเลย สวัสดีครับผู้ชม นี่ก็ช่างรักก็ทีแรกเลย
แล้วเข้าไปไงอ่ะไม่เป็นไรเอามาได้
ตัวนี้น่าจะมีโลครึ่งของบังนี่ก็ไซส์เดียวกันนะปลาโลครึ่งเท่านั้นเลย
อ๋อลูกช
ตูมซ้ำลงไปหัวมันอยู่ขอบโน้นอะตาม มีตัว เห็นปะ เอายิง โอ้โหนั่นนะไปแล้วนะ
ดูนู่นเข้าพุ่มมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเข้าพุ่มมาแล้วนะ วานนะผมได้ตัวหนึ่งอยู่ตรงหัวมุมออกมาตรงนู้น
ตัวเล็กนอนอยู่ขอบตลิ่งตัว
โอ้ ปล่อยดูก่อนเลยให้ตัวใหญ่มันออก ผมบอกแล้วไม่มีใครมา ไม่มีใครมา แจ๋วเลย ก็ต้องดูตามขอบตลิ่งฝั่งโน้นด้วยบัง วิ่งไปเอาปืนแทบไม่ทันนะฮะลงมาแต่ตัว ลงมาแต่ตัว ปลามันนอนข้างตลิ่ง ประมาณ4ตัวนะฮะผมกดกับบังคนละตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นปลานิลมันลอยแต่ตัวไม่ใหญ่ปลาตรงนั้นก็กดเข้าไป เดินดูขอบของตลิ่งมันฮะ มันจะอยู่ตามขอบ เอาเวแล้วตรงนั้นไม่แล้ว ไม่แล้ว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 เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนไม่มีใคร ไม่มีใคร ไหนอะ ฮะ มันเข้าผักตบเหรอ ใหญ่ไหม รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยดิ เดี๋ยวต้องกลับไปเอาแว่น เอาตุ้มเอา
ไม่โดน
เอาเฮ้ย น้อยน้อยมาแล้วน้อย
เฮ้ยโดนแล้ว
ใครโดน
โดนฉันโดนแล้วนี่ไง
เหรอ
นี่ลูก
อุ้ยตุ้มโดน
ผมโดนลูกอ่ะโดนสายกัน
โดนสายน่าโดนเลยนะฮะไม่รู้ใครโดนฮะแต่โดนฮะ
แต่ไม่รู้ละใครโดนก็เหมือนกันแหละ
แต่โดนนะครับใครโดนก็เหมือนกันฮะ โอ้ตัวเล็ก
ฉันโดนเว้ย
ของบางโดนั
ต วไม่ใหญ่ ไซส์ครึ่งโลได้ ไซส์ครึ่งโลได้ฮะ
นี่มาสองตัวแล้วนี่ก็
ไอตัวนั้นน่ะขาวตัวสีขาว
ใหญ่ใช่ไหม
พอได้อยู่ เกือบหมดแล้วครับ โอ้โหเก็บมาจริงครับ
เก็บหมดแล้วฮะ ปลาอู้นู่นอยู่ขอบจะหน่อยน้อยน้อยมา
บนล้มอยู่
อุ้ย ไปเลยเว้ย ใหญ่เลยนะ
คือก็ตัวที่ครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยวดิ้นแล้ว
<laughs> ถ่ายคลิปก่อนฮะเดี๋ยวช่างละค่อยยิง <laughs> ปลาก็มาเรื่อยๆฮะ ไซส์ครึ่งโลนี่
เอาหมดแล้วครับ
เอาเก็บหมดแล้วฮะวันนี้
โอ้โหดูโดนหางหน่อย
ผมมากันเป็นทีมพูดง่ายๆคือ ไม่ค่อยได้แย่งยิงกันเพราะว่ายังไงก็ยิงเข้าปลารวมอยู่แล้ว
ไปยิงไว้ก่อน
ยิงไว้ก่อนแต่ต้อง
ย่ออะไรเงี้ย ยาก
ต่ำนะเมื่อกี้ตูม
ผมย่อไงมันเล็งยากไงหลบไปไว
ต่ำ
ตามไปบาน
โอ้ยตัวขาวนี่ที่เห็นนี่เนี่ย
ตัวขาวใหญ่เลยตัวนั้นใหญ่
ดูประกอบ เอาไว้ก็สวย ไหนวะ
<laughs> ตาน้อย
หยุดหายแล้ว
โอ้
เข้าไปในคุก
ตาน้อยเอาของผมขึ้นปืนให้ก่อนดิ วันนี้คนไม่มีนะครับ ก็จะยิงกันสบายๆหน่อย โอ้ยอะไรจะลงไปวะนะ อะไรลงวะ ตัวหัวพอตบลงบึ๊บไปเมื่อกี้ มาเลย โอ้นู่นน่ะโอ้ยออกมาบานเลยน้อยน้อยมา
ปลานิลด้วยนะ
<laughs> อ่ะโอเคแค่นี้นะฮะยิงปลาก่อนครับโอ้เบลเลอร์เลยแค่นี้นะครับ ข้ามไปข้ามมาฮะเพราะว่ามันรอดไปรอดมาเรื่อยๆตัวน้อยซัดเลยนะฮะอันนี้ซ้ำให้ตัวน้อย มี2 โลตัวนี้มี2 โลแน่ๆ มี2 โล ช่างน้อยเขายิง <coughs> อันนี้จะอะไรถ่ายคลิปใช่ไหม
ตัดต่อไง
เวรกรรมแล้วไป อ่ะ
ได้น้อย
อ่ะ
ได้น้อย
ฮะเอาใหม่งั้น อันนี้ก็ได้เอาแค่ตั้งเฉย
ได้น้อย
ใส่สวยๆให้ช่างน้อย โอ้ยบุบบับบุบบับ4-5 <laughs> กระบอกก็เนี่ยไซส์ประมาณกี่โลตอนนี้ น่าจะ2 โล2 โลได้ฮะ2 โลได้
ไปได้สวย
ไซส์สวยๆนะตอนนี้ก็ ทีมงานช่างล้างก็เต็มรังแล้ว โอ้ปั่นกันมันเลยนน1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้มาหมดเลยเดี๋ยว ฮะเดี๋ยวให้ช่างน้อยตัดต่อลงให้ดูอีกทีนึงแล้วกันฮะ แค่นี้ฮะโอ้พี่ชัยไม่มาพี่ชัยยังทัน แค่นี้ครับ เอาเร็วเร็วเลย จับเปล่าจับเปล่า มายัง เห็นไหมใช่ไหม นู่นน่ะ3 ตัวนู่นน่ะ2 ตัวน้อย2 ตัวนู่นน่ะ
ปรับยัง
ออกซ้ายแน่เลย มดปักตบมันนี่แหละ
ในกระชังกระแดงเลย
เพิ่งเลี้ยง โหนี่แหละ น้อยถุงจะน้อยผมแม่งถุงซิปแตกว่ะ แป๊บเดียวฮะ น่าจะ ไซส์นี้นี่น่าจะมี3แน่ๆเลยเนี่ยแป๊บเดียว ก็10แล้วฮะ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วแหละคนก็มาเกือบ10แล้วแป๊บเดียว ไลฟ์สดลงไปแป๊บเดียว รู้เรื่อง ปลาก็มาเรื่อยฮะทั้งซ้ายทั้งขวามาทีละ 4-5 ตัว 4-5 ตัวปลานิลปลาทับทิมไซส์โลครึ่ง ใครอยู่ใกล้เข้ามาฮะ ปราจีนแลนด์บ้านสร้างเหมือนเดิม ผมก็มากัน 4-5 คน ก็ ให้ดูตัวปลา นี่ก็สอบอีกประมาณ 5-6 ตัว ครับทิมล้วนๆฮะ ทิมพันกันใหญ่ อันนี้ก็น่าจะโลเกือบ2 โล อย่างตัวนี้มี3 โลแน่ๆแล้วเนี่ย มี3 โล
แม่นผมใช่ไหม
แม่นผม มันตัวน้อยเก็บเลย มันตัวน้อยเก็บเลย ตอนนี้ก็ ซาลงไปแป๊บหนึ่ง ถ้ามาทีก็มา 5-6 ตัวฮะ5-6 ตัว
ใครเอาไป
ไกลจัด เชือกก็ไม่ต้องกลัว นู่นมาอีกกลุ่มนู่นนะ3 ตัว 3 ตัว นี่แหละตรงกลางนี่แหละ เนี่ยตรงกลางนี่แหละ ตรงกลางนี่แหละฮะ
ยิงไปแล้วมันติดเชือก
ก็นี่ไงให้มันผ่านมาก่อนไงนู่นน่ะ
จัดให้หนึ่งซิงเกิล
ต้องตัดทิ้งไปเป็น10 เมตรนะสาย
ซูมให้ดู1ซิงเกิล
จะเต็มกระสอบใหญ่แล้ว
แป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวปลาก็ ยิงกันเข้ากัน4 คน แล้วก็เพื่อนๆก็มากันฮะเริ่มมากันแล้ว นู่นน่ะขวางน้ำเลย
ดีใจก็ตามมาครับจะหนีงานมาก็ตามใจ
สี่ตัว 4 ตัว
4 ตัว
4 ตัว
นู่นอีฝูงนู่นเป็น10นู่นหัวกระชังเห็นไหมนู่น
โอ้โหนู่นน่ะไม่ต่ำกว่า 20นู่นน่ะหัวกระชังนู่น
นู่นดูฝูงนู่น
ตัวนู้นน่ะโอ้โหมากันบานเลย
เฮ้ยตั้มมานี่เหรอ มีปลานินมาด้วยดำๆอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ 5 4
5 ตัว4 ตัว
4 ตัวตัวนู้นเป็น10เลยนะไอ้ที่ขึ้นน้ำวูบๆเห็นไหมนู่นตัวนั้น20ไม่ต่ำกว่า20
ยังไม่ได้ยิงยังไม่ถูกอ่ะ
โอ้ เข้าซ้ายแน่ แต่หัวนู้นมากลาง ใหญ่บะไลเลยนะไอ้ตัวหน้านั่นนะ เอาเหอะยิงเหอะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายก่อนยิงเลยยิงไปก่อน ตัวไอ้ฝูงนั้นโอ้โหมันล่มเลยฝูงนั้นน่ะฝูงนั้นใหญ่มาก
หลังนู้น
ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน คนยังไม่ค่อยเยอะ <laughs> ลอดใต้สายไฟก่อน ยิงเลยครับใครเล็กก็คิดว่าเล็กยิงเลยครับ รวยฝูงนู้นไอ้ฝูงนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ย ไอ้ตรงสายไฟนี่อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่นู่น นู่นบันไลเลย เห็นไหมเห็นไหมนู่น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  นู่นบันไลเลยตัวนี้ ไม่เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ลอดใต้สายไฟมาแล้วเนี่ย แต่ตรงนู้นฝูงนู้นอ่ะดู นับจากสายตาแล้วตรงนู้นประมาณ10ขึ้นฮะ โอเคก่อนนะยิงปลาก่อนครับ